โอ้
โอ้
ย
ย หิวข้าว
หิวข้าวอีกแล้ววะสู
จะโมง
เว้ย จะมึงงงแล้วนี่
เออมัน
มันจะงงแล้วนี่ซัว
เดี๋ยวคอยเบิ่งโทรศัพท์กันนะ
โอ้ย
มัน12แล้วได้นี่
จะโมงแล้วนี่กูหิวข้าวแท้วะ
12 โมงแล้ว
ว่ามันเที่ยงแล้ว
โอ้ยเฮาเพิ่งตื่นน่ะ
เพิ่งตื่นเลยนี่
ว่า
หิวข้าวมากเลย
โอ้ยหิวข้าวด้วยวะมันมีกินอยู่บ่
เฮ้ยเขาเฮ็ดศาลาเขาไปศาลาเบิ่งปะ
โอ้
เออไปทางพุทธามันมีแนวกิน
ยหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว
มาได้นี่ท่านผู้ชม
มาเลยมาเลย
โอ้ต้นกล้วยนี่ก็บ่มีกล้วยมากินเนาะ
โอ้ยมันคือหิวข้าวแท้ท่านผู้ชม
โอ้ย
อย่า
หิวข้าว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 แห้งขนาดสู
ฟ้าวอย่าฟ้าว โอ้ยมีอะไรนะครับผู้ชม
อะไรนี่เบิ่งดูเบิ่งดู
มันจะพอกินได้ไหมเนี่ย
นี่นะ
โอ้กินได้ท่านผู้ชม
กินเลยกินเลย
กินได้ท่านผู้ชม
เอาเฮีย
แซ่บอีหลี
เลยไปเลยไปเลย โอ้มันเอาได้อยู่บ่ไป
ตามผมมาเลยผมหิวข้าวมาก
โอ้ไปกินข้าวไปกินข้าวไปหากินข้าวออกไป
เว้น ตอนนี้มันก็เป็นได้
มาครับผู้ชมมาหาข้าวนำผมเลยผมหิวข้าวมากเลย
เอ้า เซเว่นเอ้ากินเนี่ยนี่ บักเว่น มึงมากินมาเนี่ย
ว่าผมคือหิวข้าวเนี่ยครับท่านผู้ชม
โอ้ก็ติจ้าหาไปดิเจ๊กิน
กิน
โอ้ท่านผู้ชม ผมเห็นอะไรบางอย่าง
โอ้ เฮ้ย
มันเน่านะบอกให้
มานำผมเลย
มานำผมเลยครับ
เฮ้ยมันเน่านะบอกให้กินมันก็เลย
เฮ้ยจะพาจะพาจะพาเฮ้ยมันเน่ามันบูดหรือยังมันบูดหรือยังซิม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 
เอ้ยเออ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ซิมมึงดูซิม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 ไหมซิมไหมซิมไหม
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเป็นอะไร
เพียบเพียบ
เฮ้ยกินเลยบ่
เลยเลย
เอ้ยกินเลยกินเลย
มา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 หิวข้าวมามามา
เฮ้ย มาเลย
เฮ้ยเลย
ว้าว
ว้าว
คือมีอาหารดีแฮะโอ้ยนี่ก็หาเป็ด
แล้วว่าครับ
ท่านผู้ชม
มันแซ่บมากเลยนะ
ใจเลย
อร่อยอร่อย
แซ่บอีหลีท่านผู้ชม
เจ็บขากันเนาะ ใคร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 
ผมไม่ได้กินข้าวมาโดน
ผมไม่ได้กินข้าวมาว่า10 ปีนี่แหละ
แม่ ทำมีแต่นอน เราไม่ได้ลุกมากินจะเถื่อ แซ่บ อีหลี
อืม
อะไรก็ไม่รู้ กินเลย
จากของไฟนี่กินหมดเลยแต่ว่าครับ
รักกินเลยเจ้าของไผ่
มันก็บ่มีน้ำเพื่อเฮาเนาะ เฮากินน้ำทุกแดง แซ่บอีหลีนะฮะระวัง เดี๋ยว
แซ่บอีหลี ทำไมมันแซ่บอย่างนี้แซ่บไหมทุกคน
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอี
มาพิสูจน์น้ำซุปได้เลยนี่ อร่อยอร่อย
แซ่บจังซี่
แซ่บเลยเฮาเนี่ย
แซ่บอีหลี
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดมากเลยผมเนี่ย
แซ่บอีหลี เขาไม่กินข้าวมาจากปีแล้วนี่
10 ปี 10 ชาติ
โอ้
รถเติบอยู่เลยนี่เฮานอนบนมือบนเมนไม่ตื่นขึ้นมาเลย บ้านคนตายเลย
เนี่ย
สงสัยเขาได้กินเขาจะได้อันนั้นตื่นขึ้นมาใช่ไหม
เนี่ย วันนี้มันมาก็ได้แดงๆนี่
มักพริก
โอ้ ทำไมกูไม่หูจัก กินข้าวก็มาเพียกนี่มันสิแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ลองชิมบ้างไหม
ลองชิมก็ดื้อ
โอเคเลย
มันก็ไม่มีอะไร ไม่ยังอันยาวๆนี่ไม่ยัง
นก
มักบัว
มันอยากแซ่บๆอยู่หน่อยหนึ่ง
ผมเบิดแล้วท่านผู้ชม
โอ้คุณไม่ได้หรอก แซ่บอีก
เบิดเลยนะท่านผู้ชม นี่
เขาทำได้หมดเลย ทำแพ้แม่กันเนี่ย
สุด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  อร่อยนะท่านผู้ชม
ตอนนี้เฮาอยู่ไหน
จักเฮาอยู่ดงป่าพญาเสือโคร่ง
แม่น
เฮาเจออันศาลาฤาษี
ศาลาฤาษี
อันนี้มันก็มีน้ำสายนะท่านผู้ชม เฮาว่าสิไปล้างกะตนกะโต เฮานอนมา 10 ปี 4 ชาติแล้ว เฮายังบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อ
ເຮົາວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງອາບແລ້ວລະ
ກັບແປງແຂ້ວ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ແປງແຂ້ວມາຈັກເທື່ອ ຈັກມື້ແລ້ວນີ້ ຈັກເດືອນ ຈັກປີແລ້ວ.
ໂອ້ 10 ปี 4 ชาติแล้ว ດົນເຕີບຢູ່ເດ້ນີ້.
เฮ้ย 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 แมงมุม แมงมุม เฮ้ย แมงมุมนี่ <laughs> ມັນຄືຍ່ອຍໃຫຍ່ໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ອັນນີ້ມັນກໍເປັນເຮືອນໃຜນີ້?
ກູວ່າເຮືອນພະລືສີ.
ແມ່ນແລ້ວ ພະລືສີມັນຕ້ອງຈຳສິນຢູ່ນີ້ແນ່ນອນ.
ມື້ໃໝ່ເຮົາຈັ່ງມາຫາພະລືສີ.
ເຮົາລະມາສັກຢັນກັນຜີປອບ ເຮົາລະມາສັກຢັນກັນຜີປອບເຂົາລະມາ.
ແມ່ນ ຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ກົດຕິດຕາມພ້ອມ. ຂອບຄຸນຄັບ.